ก่อนรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สกรีนลา
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ศศิภา Channel นะคะ แล้วก็เพื่อนๆชาว Facebook นะคะ แล้วก็พี่น้องชาว TikTok นะคะ แล้วก็รวมถึงทุกที่ที่สื่อจะไปถึงนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง สบายดีกันไหมเอ่ย แล้วก็คิดถึงกันบ้างไหมคะ พอดีช่วงนี้ยังไม่ได้มีโอกาสที่จะทำรายการเลยนะคะ พอดีมีความผิดพลาดนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ วันนี้ก็มี ขออนุญาตนะคะ วันนี้ก็มี เรื่องสำคัญสำคัญจะมาอ่านนะคะ แล้วก็ มีประเด็นหลักๆที่เราจะมาอ่านในวันนี้กันนะคะ วันนี้ขออนุญาตตั้งไว้ตรงนี้กันแล้วกันนะคะ จะได้อ่านได้สะดวกหน่อย โอเคค่ะ วันนี้ เราจะมาพูดถึงในเรื่องของ การเครียดแล้วกินนะคะ มีวิธีแก้ไขอย่างไร นะคะ จริงๆถ้าเครียดแล้วกินนะไม่ควรที่จะ ทำแบบนี้นะคะทำแบบนี้มันจะส่งผลกับ สุขภาพของเราด้วยนะคะมันจะ ส่งผลเสียต่อสุขภาพด้วยนะคะ ในวันนี้นะคะ ก็ วันนี้มาอ่านเองนะคะ เพราะว่าดิฉันไม่ได้เอา ตัวช่วยมาอ่านให้ฟัง นะคะ เดี๋ยววันนี้ดิฉันจะมาอ่านให้ฟังกัน นะคะ แล้วก็ มีสองเรื่องที่เราจะต้องคุยกันนะคะ แล้วก็ วันนี้จะมาอ่านเรื่องสำคัญสำคัญ ในการ เครียดแล้วกิน มีวิธีแก้ไขยังไงนะคะ ไปฟังกันนะคะ เราต่างกำลัง ปรับตัวนะคะ เข้ากับวิถีชีวิตแบบ New Norm New Normal นะคะ อันนี้ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วย ช่วงนั้นถ้ายังมีโควิดนะคะ ก็ ตอนนี้ก็ยังต้องป้องกันอยู่ ก็เวลาไปไหนก็ จะยังป้องกันอยู่อย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ กฎระเบียบที่ทำให้เรานะคะตั้งอยู่แต่ในบ้าน ทำให้เรา เปลี่ยน วิถีชีวิตนะคะ วิธีการ ติดต่อสื่อสารนะคะ การออกกำลังกายนะคะ การทำงานและการกิน นะคะ การกินก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะคะ ทีนี้นะคะมาอ่านต่อนะคะ เขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงฉับพลัน ทั้งหมด เหล่านี้ และความจำเป็นในการ ปรับตัวอย่างรวดเร็วนะคะ อาจทำให้ เรารู้สึกเครียดได้นะคะ ความเครียดเป็นเหตุจริงๆนะคะสำหรับ คนที่อยู่บ้านในช่วงโควิดนะคะ จึงคิดว่า เป็นวาระอันดีที่จะพูดถึง ความเครียดและวิธีการ รับมือ นะคะ คุณอาจรู้สึกประหลาดใจ ที่ ได้รู้ว่าความ วิตกกังวลน่ะ และ ความเครียด อาจแสดงให้ เห็น ผ่านรูปแบบการรับประทาน อาหารของ คุณนะคะ ซึ่ง เป็นสิ่งที่ รู้จักกันโดยทั่วไปว่า เป็นการรับประทาน ตามอารมณ์นะคะ หรือ การรับประทาน เพราะความเครียดนะคะ ทีนี้มาดูหัวข้อนี้กันนะคะ การรับประทาน เพราะความเครียด คืออะไรนะคะ เดี๋ยวจะมาดูหัวข้อนี้กันนะคะ การรับประทานเพราะความเครียดน่ะ มีความหมายตามชื่อของมันซึ่ง เกิดขึ้น เมื่อคุณรับประทานอาหาร ที่ไม่ลืม ความรู้สึก นะคะ เลวร้าย นะคะ ไม่ลืมความรู้สึกเลวร้าย ที่คุณ กำลังเผชิญนะคะ โดยหวังว่า อาหาร จะทำให้รู้สึกดีขึ้นนะคะ บางครั้ง มันคือการตัดสินใจ อย่างมีสติ นะคะ แต่บ่อยครั้ง เป็นเพียง การตัดสินใจ ชั่ววูบนะคะ เพื่อหวังจะจัดการกับอารมณ์ ด้าน ลบ ที่คุณเอง ก็ไม่รู้ว่า ต้นสายปลายเหตุจาก อะไร นะคะ ความเครียดและความเบื่อหน่าย ก่อให้เกิดการกิน เป็นอารมณ์นะคะ โดยเฉพาะ อย่างยิ่งนะคะ เมื่อคุณ ต้องอยู่กับบ้าน และ รายล้อม ด้วยของกินนะคะตอนนี้ที่ บ้านของดิฉันก็มีของกินนะ ของกินเต็มไปหมดแต่ดิฉันจะไม่ค่อยกินแบบ พร่ำเพรื่อนะ กินให้พอประมาณ ไม่ใช่กินเพราะความเครียดอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะทีนี้มาอ่านต่อนะคะตลอดทั้งวัน ทางนี้ ไม่ว่าคุณ จะสั่งอาหาร จานโปรด ที่มีแคลอรี่ มากกว่ามื้ออาหารปกตินะคะ ของคุณหรือ ทำอาหารเองที่บ้าน ด้วยเครื่องปรุงและ ส่วนประกอบที่มีอยู่จำกัด ก็เป็นไปได้ว่าคุณ อาจมีพฤติกรรมการรับประทานอาหาร ที่แตกต่างกันออกไป จากที่คุณ คุ้นเคย นะคะ ความเครียด อาจก่อให้เกิดความเหนื่อยล้า หรือความเศร้านะคะ ดังนั้น อาหารที่มีประโยชน์ จึงน่ารับประทาน น้อยกว่า อาหารที่ถูกปากนะคะ อาหารถูกปาก ที่มีแคลอรี่สูง จะ กระตุ้นการหลั่งสารเคมี บางชนิด นะคะ ในสมองที่ทำให้รู้สึกดี แต่ก็ทำให้อยากกินอีกนะคะ สมมตินะเจอาหารถูกปากนะ เนี่ยอยากกินอีกอะอร่อยอร่อยอะไรประมาณคือบางทีบางครั้งอาหารอร่อยก็จริง แต่ การกินก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะในการกิน นะคะ และ การกินมากเกินไป นะคะก็จะทำให้ น้ำหนัก ขึ้นนะคะ ส่งผลให้เกิดความเครียด เพิ่มมากขึ้นและเมื่อเกิดความเครียด ก็จะทำให้กินเยอะขึ้นไป อีกนะคะ บางทีบางครั้งการกินอาหารน่ะ บางทีบางครั้งก็กินแต่ตามอารมณ์อย่างนั้นเลยนะคะ อาหารที่แบบครบห้าหมู่นะ ตอนเด็กๆอะดิฉันไม่ค่อยจะกินแบบนี้นะคะยอมรับเลย นะคะ เป็นวงจร เขาบอกว่าเป็นวงจรเลวร้าย ที่ เราควรหลีกเลี่ยงนะคะ ทีนี้เราจะมาดู นะคะในหัวข้อย่อยอีกหัวข้อหนึ่งนะคะ วิธีใด ที่ดีที่สุด ในการ ป้องกันการรับประทาน เพราะความเครียดนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุด ทุกคนควรทำ ในเวลานี้คือ การดูแลตัวเองให้ดีที่สุด เท่าที่จะทำได้ และฝึกนิสัยการรับประทานอาหาร ที่ดีเพื่อรักษาสุขภาพ ให้แข็งแรง แต่ไปนี้ เป็นคำแนะนำ ของดิฉันนะคะ คุณหมอ ซูซานนะคะเขาบอกเอาไว้นะคะ ต่อไปนี้เป็นการแนะนำเกี่ยวกับวิธีการ หยุดการรับประทาน เป็นอารมณ์นะคะ มาดูข้อแรกกันนะคะข้อแรกก็คือ ยอมรับความรู้สึกของตัวเอง นะคะ คุณทราบดีว่าอารมณ์ กระตุ้น ให้ เกิดการรับประทานเพราะความเครียด ดังนั้นนะคะ ทำไมจึงไม่ยอมรับ มัน ไม่ใช่เรื่องร้ายแรงนะคะ หากเราจะรู้สึกอารมณ์ไม่ดี นะคะ มันอาจจะเป็นไปได้นะคะอาจจะเป็นไปได้ มันมีความเป็นไปได้สูงเลยนะคะ อาจจะแบบอารมณ์ไม่ดีเหงา หรือเบื่อหน่าย นะคะ ในบางครั้งนะคะ ความรู้สึกอาจจะแย่อยู่บ้างนะคะ ความรู้สึกอาจจะแย่อยู่บ้าง แต่ นะคะ ก็ ไม่ได้เป็น อันตรายแล้วก็ คือมันไม่ได้เป็นอันตราย นะคะ มากเกินไปนะคะ และคุณ ไม่จำเป็นต้องแก้ไขมัน ปล่อยให้ อารมณ์เกิดขึ้นและผ่านไป นะคะ บางทีถ้าเป็นอย่างนี้มากไปก็ไม่ดี โดยไม่ต้องเอาใจ จมกับมันนะคะ มาดูข้อต่อไปกันนะคะข้อที่2หาทางเลือกอื่นๆนอกจาก การรับประทาน การเดินเร็ว หรือ ชาสมุนไพรนะคะอาจจะเป็น ทางเลือก ทางหนึ่งก็ได้นะคะ การเดินเร็วและชาสมุนไพรสักแก้ว นะคะ อาจคลายเครียดได้นะคะ ดีกว่าการรับประทานอาหาร นะคะ ทีนี้มาดูข้อต่อไปกันนะคะ ในเรื่องนี้มันจะมีทั้งหมด5ข้อนะคะ ข้อที่3นะคะ รับประทานอาหาร ตรงเวลา ถ้ารับประทานไม่ตรงเวลามันจะเป็นการที่แบบว่า เป็นโรคกระเพาะได้ดิฉันเคยเจอมาแล้ว ดิฉันเคยทำแบบนี้มาแล้วนะคะ และ อย่าข้ามมื้ออาหาร รับประทานอาหาร ไม่ตรงเวลา เมื่อเกิดความเครียดนะคะ คุณอาจจะเลื่อนเวลา รับประทานอาหาร หรือแม้กระทั่ง ข้ามมื้อนั้นไปเลยนะคะ และจะส่งผล ให้ระดับพลังงานของคุณ ลดน้อยลงเกิน ควร นะคะ และคุณ อาจ ลงท้ายด้วยการรับประทาน อาหารมาก เกินไป ในมื้อถัดไปนะคะ อันนี้ ในกรณีแบบนี้น่าจะเคยเกิดขึ้นมาแล้วกับหลายๆคนนะคะ ถ้า ความเครียดคือ จะทำลาย ความอยากอาหาร ลงแบบ ลองรับประทานนะคะลองรับประทาน อาหารปริมาณน้อย ลงแต่บ่อยมากขึ้นในระหว่างวันนะคะ มาดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ ลดคาเฟอีน นะคะ ผู้คน นะคะรู้สึกขาด พลังงาน เมื่อเกิดความเครียดและ หันไปพึ่งคาเฟอีนในเครื่องดื่ม ชูกำลัง อันนี้ก็เกี่ยวเหมือนกันนะคะ ซึ่งอาจ ขัดจังหวะ การนอน นะคะซึ่งอาจขัดจังหวะ การนอนในเวลากลางคืนนะคะ ถ้า คาเฟอีน ทำให้คุณ ตื่นในเวลากลางคืน นะคะ ให้ลองดื่ม กาแฟ และชา ที่ไม่มีคาเฟอีนแทนนะคะ ข้อนี้ก็สำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าบางทีเวลาติดเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนมากไปมันก็ไม่ดี ถ้านานๆกินครั้งก็ ยังพอได้นะคะ ส่วนใหญ่แล้ว ก็กาแฟส่วนใหญ่แล้วดิฉันก็ไม่ค่อยทาน จะทานแต่ ชาโอวัลตินนะคะ หรือถ้ามี บางวันวันไหนที่เราไป ร้าน ไปตลาดไปสนามหลวง2อะไรเงี้ย บางทีก็อาจจะแบบ ได้เป็น น้ำสมุนไพรมานะคะ เช่น โอเลี้ยงก็กินได้นะคะ โอเลี้ยงแล้วก็ น้ำใบบัวบกก็กินได้นะคะ ทีนี้มาดูข้อต่อไปกันนะคะ ข้อที่5ข้อสุดท้ายค่ะ ฝึกรับประทานอาหาร อย่างมีสติ นะคะ การรับประทานอาหารอย่างมีสติน่ะ หมายความว่าคุณ ต้องพยายาม รับรู้ถึงความ หิวและ ความอิ่มนะคะ ภายในร่างกาย นอกจากนี้ คุณยังต้องตระหนักถึงสิ่งที่ ให้คุณอยากรับประทานอาหาร นะคะ การรับประทานอาหารอย่างมีสติน่ะ จะช่วย ให้คุณสามารถ เลี่ยงการรับประทาน มากเกินไปนะคะ และทำให้คุณน่ะ เพลิดเพลินนะคะ กับอาหารมากยิ่งขึ้น นะคะเมื่อจะรับประทานน้อยลงนะคะ นอกจากนี้ คุณจะใส่ใจ กับสิ่งที่คุณเลือกรับประทานมากยิ่งขึ้นนะคะ ในช่วงเวลา เช่นนี้ นะคะ คุณไม่ควร จำกัด สิ่งที่ รับประทานแต่ ควรให้ความสำคัญ กับ การรับประทาน อาหารที่อุดมไปด้วย สารอาหารมากที่สุด เพื่อ รับโภชนาการที่เหมาะสมที่สุดและ เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ที่ดี นะคะ เสริมสร้างระบบ ภูมิคุ้มกันที่ดี นะคะ การ ระบาด ของ โรคคราวนี้ทำให้ เราทุกคน
093 087 1408
เผชิญกับ
093 087 1408
สักครู่นะคะ
093 087 1408
ใครกันนะ
093 087 1408
โอเค
093 087 1408 เปิดอยู่การแจ้งเตือนและการโทรจะถูกปิดเสียง
จ้ะ โอเค ทีนี้ อ่านแต่นะคะพอดี มีเบอร์ใครก็ไม่รู้ มาขัดจังหวะนะคะ การระบาดของ โรคคราวนี้นะคะทำให้เราทุกคน เผชิญกับ เกิดความเครียดมากยิ่งขึ้น นะคะอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ การเรียนรู้ที่จัดการกับความเครียด นั้นทำให้ คุณ ผู้คน ที่ คุณรัก และคนรอบข้างของคุณ นะคะของกล่องมากยิ่งขึ้น นะคะขอบคุณข้อมูลจากคุณหมอ ซูซานนะคะ แล้วก็ขอบคุณเว็บสนุก .com ที่นำความรู้ดีๆ มาให้กับ คุณผู้ฟังนะคะแล้วก็ นำความรู้ดีๆมาฝากคุณผู้ฟังกันใน ช่วงนี้นะคะ ก็สลับกันไปนะ บางทีก็อ่านแบบ เขียนเองและอ่านเขียนผิดเองและอ่านแบบตั้งก้าไปบ้างนะคะ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะใน เมื่อกี้นี้ใครโทรมาก็ไม่รู้ในช่วงที่ ดิฉันกำลังอัดรายการอยู่นะคะ แต่ดิฉันปิดเสียงรบกวนแล้ว นะคะเพื่อไม่ให้เสียงมันเข้า นะคะ ทีนี้เราจะมา พูดถึงการนินทาและว่าร้าย สักนิดหนึ่งนะคะ ยุคสมัยนี้มีถมเถอไปนะคะตั้งแต่ วัยเด็กหนุ่มสาว วัยจนวัยสูงอายุนะคะ ยุคสมัยนี้ นะคะ สังคมสมัยนี้ มีเยอะ นะคะ เกี่ยวกับการนินทาว่าร้ายผู้อื่นลับหลังน่ะนะคะ ซึ่งดิฉันก็เจอมาแล้วนะคะแต่ดิฉันขออนุญาต ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะคะ คือถามว่าอยู่เฉยๆได้ไหมได้ แต่ถ้ามันมากเกินไปแล้วมันไม่จบไม่สิ้นน่ะ ก็ต้องมี เรื่องกันบ้าง นะคะ แต่ดิฉันก็ไม่ได้อยากจะ อะไรกับใครมากนะคะ เนื่องจากดิฉันก็ อยู่เฉยๆของดิฉันอย่างนี้แหละ นะคะ ใครจะอะไรดิฉันไม่สนใจละ เมื่อก่อนนี้ดิฉันก็ แคร์เพื่อนมากเกินไป นะคะแต่มันทำให้รู้ว่าการแคร์เพื่อนมากเกินไป มันจะเป็นอย่างนี้ นะคะ และในเรื่องของอารมณ์ก็เหมือนกันนะคะ อารมณ์ร้อนนะคะ มันบางทีการอารมณ์ร้อนของเราหรือ การอารมณ์ร้อนของคนอื่นอ่ะ มันอาจจะแบบ ส่งผลให้ แบบ ขาด แบบว่า ไม่สามารถที่จะ คุยกันได้นะคะถ้า ร้อนกับร้อนคุยกัน นะคะ บางทีบางครั้งนะคะการที่ คนจะเอาเรื่องของคนอื่นไปนินทาลับหลังอะนะคะดิฉันเจอแล้ว แต่ถามว่าดิฉันอยู่เฉยๆได้ไหมก็ได้ค่ะ เพราะดิฉันจะไม่พูดถึงแต่ ถ้ามันมีนะมีมากก็ต้อง จะต้องเคลียร์กันบ้างนะคะ ทีนี้ ในเรื่องของการ ใช้อารมณ์หรือนินทาว่าร้ายผู้อื่นลับหลังน่ะ นะคะ มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี นะคะไม่ควรทำกัน ทุกสถาบันน่ะ ไม่ควรที่จะทำไม่ว่าจะเป็นตาดีตาบอดหรือคนพิการคนไหนก็แล้วแต่ นะคะ ไม่ควรทำ มีอะไรก็พูดกันตรง ไม่ใช่ทำแบบนี้นะคะอันนี้ไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะ แค่ อยากให้ แบบ ทำแบบนี้ดีกว่า มันจะดีกว่านะคะ เพราะดิฉันไม่ค่อยจะสนใจใครอะไรใครอยู่แล้ว นอกจาก คุย นะคะ มีอะไรดิฉันก็สอนได้ แล้วก็มีอะไรถ้าอยากรู้อะไรดิฉันก็จะสอนให้แต่ บางครั้งบางที การอารมณ์ร้อน ใส่คนอื่น มันน่าสอนไหม มันน่าสอนหรอก แล้วก็ไม่น่าทำด้วย นะคะในผู้ใหญ่บางคนนะ ซึ่งดิฉันนับถือมากๆคนหนึ่ง แต่ดิฉันขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน นะคะ เพราะว่าตอนนี้กำลังจับตาดูอยู่ว่า จะยังจะจบได้หรือยัง แต่ถ้ายังไม่จบนะคะก็ต้องมีการ เซาะกันบ้าง นะคะ โอเคค่ะ ทีนี้มาต่อกันด้วยเรื่องที่สอง นะคะ ถ้าพูดกันในเรื่องภาษาชาวบ้าน นะคะ ในเรื่องของการถามคำถามก็เหมือนกัน เมื่อกับเพื่อนกับฝูง หรือกับใครก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งตอนนี้ดิฉัน ไม่ค่อยอยากถามคำถามอะไรใครมาก มีอะไรที่เราเรียนรู้เองได้ก็เรียนรู้เองแล้วก็ ถ้าเพื่อนอยากรู้ดิฉันก็สอนได้ ดิฉันก็สามารถตอบได้ แต่ การที่ดิฉันถามอะไรมากๆเข้า เคยเจอมาแล้ว ดิฉันถามอะไรมากๆเข้า ก็ ขออนุญาตไม่ใช้คำหยาบนะคะ คุณจะถามอะไรนักหนาคุณจะถามหาจุดจุดจุดหรือไงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ควรจะถามแล้วก็ไม่ควรจะใช้คำพูดแบบนี้ นะ กับลูกหลานก็ไม่ควรทำ กับน้องๆรุ่นหลังๆอ่ะ ก็ไม่ควรที่จะทำ นะคะ ดิฉันเคยเจอมาแล้ว เพราะฉะนั้นดิฉันก็เลยแบบว่า ถามให้น้อยลงพูดให้น้อยลงแล้วก็ เวลาที่ ใครมาขอความช่วยเหลือดิฉันก็จะ บอกจะพูด แต่ถ้า แบบ อย่างเช่นเฮ้ยขอความช่วยเหลือหน่อยวะอะไรประมาณนี้อันนี้แค่ยกตัวอย่างนะคะ ดิฉันก็บอกเลยดิฉันไม่เอา ไม่รับคนแบบนี้ ถามว่าดิฉันแยกแยะได้ไหมดิฉันแยกแยะได้ค่ะ แต่บางครั้งบางทีมันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะถ้าเต็มเจอแบบนี้ไม่ไหวค่ะ เจอแบบนี้อีกก็ไม่ไหว นะคะดิฉันก็จะไม่ อะไร แต่ถ้าพูดดีๆแบบ ขอโทษนะคะพี่หนูขอความช่วยเหลืออะไรประมาณนี้พี่ก็ ดิฉันก็บอกเข้าไป นะคะในเรื่องการถามคือนี้ในเรื่องการถามเวลาเราถามอะไรมากๆเขาก็ จะ พูดแบบที่เคยพูดไปแต่ดิฉัน ไม่สามารถเอาคำหยาบออกสื่อได้ นะคะ เพราะฉะนั้น เรื่องการนินทาว่าร้ายคนอื่นลับหลังการพูดจา เวลาใครถามอะไรก็พูดจาคำหยาบเงี้ย มันไม่ควรทำ นะคะไม่ควรทำแต่ต้น แล้วก็ ไม่ควรที่จะใช้คำนี้ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนแล้วกันนะคะสำหรับใน TikTok นะคะ มันเวลาดูวิดีโอมัน10 นาที นะคะถ้าดูไม่จบก็สามารถไปดูใน YouTube และ ไปดูใน Facebook ได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้เราลากันไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
10 10ไอคอนแหนบพื้นที่ว่างแท่น หยุดปุ่ม